ห้า อุปาทสังยุตหนึ่งจักขุสูตรว่าด้วยจักขุ สามร้อยสิบสองเรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ความบังเกิด ความปรากฏแห่งจักษุ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่แห่งโสตะ ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่แห่งคานะ ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่แห่งชิวหา ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่แห่งกาย ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ความบังเกิด ความปรากฏแห่งมโน นี้เป็นความเกิดแห่งทุกข์ มีความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนความดับ ความสงบระงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งจักขุ นี้เป็นความดับแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชรา และมรณะ ความดับแห่งโสตะ ความดับแห่งคานะ ความดับแห่งชิวหา ความดับแห่งกาย ความดับความสงบระงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งมโน นี้เป็นความดับแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะ จักขุสูตรที่หนึ่งจบ